ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรกับรัฐบาล เพียงเพื่อหาข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมา ปัจจุบันยังคงพบเห็น แม้ว่าจะอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อสร้างสันติภาพ ระหว่างรัฐบาลและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่อต้านรัฐบาลก็ตาม ล่าสุด กลางเดือนเมษายน มีชาวบ้านหมู่บ้านผ่องแสง เวียงโหโปง รัฐฉาน ถูกจับไปกว่า 10 คน และขณะนี้ญาติยังไม่ทราบว่าถูกควบคุมตัวไว้ที่ใด ประธานสภาเพื่อกอบกู้รัฐฉานระบุว่า ยอมรับว่ากลุ่มชาติพันธุ์เองไม่มีความเป็นเอกภาพ และหลายกลุ่มถอนตัวออกจากกระบวนการเจรจาสันติภาพ ขณะเดียวกันหลังรัฐบาลทหารขึ้นมาปกครองประเทศ กระบวนการเจรจาสันติภาพเริ่มชะงัก เพราะภายในเมียนมาเองก็มีปัญหา เช่นกลุ่มรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG และกองกำลังพิทักษ์ประชาชน PDF ที่ขณะนี้เป็นกลุ่มต่อต้านติดอาวุธเช่นเดียวกับชาติพันธุ์แล้ว รวมทั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมของรัฐบาลเมียนมาที่เข้ามาในกระบวนการสันติภาพในปัจจุบัน
ถ้าผม ความมุ่งมองของผมเนี่ย ถ้าอยู่ให้ภายในพม่าเกกันเอง อย่างเหมือนคนในวันทะเลาะกันในวันกันคุยกันเองเกกันเองนะผมว่ามันจะยากอยู่ ถ้ามาดู ภายนอก อย่างเช่นอาเซียน มาหลับหนึ่งเลย พอมาที่อาเซียนมีไป5 ข้อละ มาที่อาเซียนมามี5 ข้อ มีกันในกระลาดละ มีแต่นักกระลาดนะ ไม่ทำอะไรเลย ผ่านไปแล้วปีกว่าเกือบจะเข้าถึง2 ปีแล้ว นะ ยังไม่ทำอะไรเลย
หัวหน้าโครงการศึกษาความขัดแย้งทางด้านชาติพันธุ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า จากนี้ในเมียนมาจะเกิดการต่อสู้ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งชาติพันธุ์และ PDF กับรัฐบาลทหารอย่างหนัก ทั้งนี้ต้องยอมรับว่ากระบวนการเจรจาสันติภาพของรัฐบาลทหารเมียนมา ปัจจุบันต้องการให้ชาติพันธุ์แบ่งแยกหรือไม่เป็นเอกภาพ มีการดึงชาติพันธุ์บางกลุ่มเป็นพันธมิตรกับกองทัพ ดังนั้นเจรจาสันติภาพเมียนมาปัจจุบันกำลังตอบโจทย์ความขัดแย้ง ซึ่งขัดแย้งกับหลักการหรือธรรมเนียมของกระบวนการเจรจา
แนวโน้มในอนาคตถ้าพอจะเป็นไปได้เนี่ยนะครับ คือ ปัญหาของเมียนมาเนี่ยทางกองทัพเขาต้องการให้เป็นปัญหาภายในประเทศ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีตัวกลางที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่าการหาตัวกลางหรือว่าพื้นที่เป็นกลางหรือประเทศเป็นกลางต่อไปอนาคต จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากของกระบวนการสันติภาพในเมียนมา แต่ว่าประเทศเป็นกลางหรือว่าพื้นที่เป็นกลางนี้ อาจจะต้องรับการยอมรับทั้งจากฝ่ายของกองทัพเมียนมาเองนะครับ แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์
กระบวนการสร้างสันติภาพเมียนมาเริ่มในสมัยประธานาธิบดีอูเต็งเซ็งในปี 58 เริ่มต้นมี 8 กลุ่มเข้าร่วม กระทั่งปัจจุบันเพิ่มเป็น 17 กลุ่มชาติพันธุ์ โดย 10 กลุ่มยอมทำสัญญาหยุดยิงทั้งประเทศกับรัฐบาล ส่วน 7 กลุ่มไม่ทำสัญญาหยุดยิง ซึ่งกลุ่มนี้มีกองทัพสหรัฐว้า UWSA เป็นผู้นำกลุ่ม